สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตั้งแคมป์ในป่านะครับเราอยู่ใกล้ๆริมคลองนี้นะครับเราจะมาอยู่ที่นี่1วันนะครับเรื่องเราจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันนะครับไปครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะ ตั้งแคมป์ที่นี่นะครับ สร้างเอาไม้ไผ่นะครับนี่ครับ นี่เรากำลังเอาไม้ไผ่นะครับ มาวางเรียบเรียงแถวนี้น่าจะทำที่นี่กันนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูการเอา ไม้ไผ่กันนะครับนี่ครับทีมงานของเรานะครับได้ไม้ไผ่มาแล้วครับ1 2 3 4นี่ครับ โอ้สุดยอด นี่ครับต้นไม้ไผ่ครับ ที่เอามาจาก กองนี้นะครับ นี่บรรยากาศก็สวยงามมากเลยนะครับตอนนี้เรากำลังสร้างแล้วนะครับพื้นที่ที่เรา จะพักผ่อนนะครับคืนนี้นี่แหละนี่ครับ นี่
Ayo, hai saya
ตอนนี้เรา ย่างไก่นะครับ นี่ครับ เต็นท์ที่เรา ทำวันนี้เราจะนอนที่นี่กันนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เราตื่นแล้วครับ ตื่นสายครับ นี่ครับ กับกองไฟ ร้อนๆ อากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้น่าจะ เวลา 8 โมงเช้าครับนี่ครับ ก็ขอบคุณที่ชมคลิปของเรานะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ นี่ครับบรรยากาศ